<t ries> ยี่แววม้องเรียกกูทำไมมันจะขึ้นไปอยู่บนนั้ำจำเหี้ย,ยอะไรฮะลงมากูต้องลงด้วยเหรอลงสิตีนั่นไงทุกใครก็อยู่กันสองคนไม่มึนก็กูแต่งตัวสวยขนาดนี่ใกล้กูชัดไอ้กม <t ries> ึงทำไงไอ้เล็กมึงทำไมเปิดฝาลงใคร จะกลัวอะไรฮะจะไปกลัวหรอกนะไมไ้อกดอกไม้บนหัวมึงเนี่ยหาดีกว่ไม่ได้เลยไงไอีหาเนี่ยิักก็ซื้อร้านผิดออกคุณแม่สวัสด์คะโคดที่ย้ไปหาได้แล้วค่ะมือาวางก่อนเอาวางเลยอ้าวมากันแล้วเหรอ นี Maybe. Maybe uh, mm. ่ไม่เกียดเขาเลยนั่นดิมบู๊ปนะบู๊ปบู๊ปก็ได้มามามาลมกลึงแรงกว่ากูอีกนะเสื้ออะไม่อยากคุยั้งเขคุยเขารู้เรื่องเหรอไม่รู้อ๋อเนี่ยแหละไอ้แท่งทอง ที่เขาลือกันนักกันหนาว่าผู้หญิงเนี่ยต <inde> ิดก <ming> ันเยอะเห็นเขาบอกว่าลิ้นมึงเลี่ยมทองใช่ไหมกูเลยอยากจะดูแท่งทองมึงเลยเกินนแท่งทองมันอยู่นี่นี่ไงแท่งมันจอบนั่นฟอมหมดแล้วมึงช่วยบอกกับกูหน่อยได้ไหมนั่นคิ้วใช่ไหมหุยอีสัตว์โดนกูเลยอ่ะเต็มเต็มอ่ะอ๋อที่อีนี่ใช่ไหมอีแผ่นเค้กที่บอกปักจัดเนี่ยใช่ดีจะกูแน่จริงหรือไม่ไม่แม่มึงสิมาก็ดีเลยแผ่นเค้ก เตรียมตัวตายได้เลยไปเอาชักโครกมามันจะขี้เหรอจะฆ่ามึงนี่นแหละหมึงทำอะไม่ได้เลยแล้วกจะอยู่นี้ไหนก็ในนรกไงอุย้ยตัวเขี้ยรนราเป็นฝูงเลยนะยอปแพนเค,ค้กมึงจำได้ไหมว่ามึงตายที่ไหนไม่มึงจะต้องกลับไปตายที่นั่นอีกครั้งหนึ่งไม่นไงยิปแอนแคทเจ๊จะช่วยหนูด้วยนะเจ๊โอ้โห ตักลึงมึงตกใจสมองกูเหรออืองผมแม่กันสถานที่มากเวลสวัสดีใจสมองกูบ้างเอาค้อนมาเจ๊ช่วยกด้วยเจ๊อุ้ยดอกโดดหน้ากูกูไม่อนไดเจ๊เยียมตัวตาได้เลยแผ่นเค้กเฮ้ยอย่าอย่านะอีเวลสวัสดอีเมย์เฟื่องทีกูบ้างเลยนะพวกมึงจัดการมันตัวทั้งนี้จัดการเอง อุ้ยมาป่านักกินทุกตัวเลยอ่ะพวกมึงคงไม่รู้สินะว่ากูเนี่ยเคยอยู่สกลนครมาก่อนเดี๋ยวจะแล่แม่งแดกทุกส่วนน้างมึงก็ต้องเจอกับไ <c oughs> ม้คอนแฟกต์ <c oughs> ขันกข้งมึงเ จะทำอะไรคู่เดือดอย่างกูได้เหรอใช่ทุกคนระวังตัวนะพวกมึงหลบไปนี่แอวอะไรไปไหนอ้าวกูต้องอยู่ด้วยเหรอก็อยู่สิงั้นจะเป็นคู่เดือดได้ไงอใช่ ไปไหนเนี่ยข้อ,อย่งระวังะวาไปคย้คยตามแม่มาทนีแล้วคมณผยึง 我没